สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้ยุ่งพามาดูดอกเศรษฐีนางกวักและมหาบัวขาวนะคะ นี่ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ยุ่งให้ทายว่าอะไรนะคะ ให้ยุ่งให้ทายว่าอะไร เศรษฐีนางกวักกับมหาบัวขาวนี่ดอกจะคล้ายกันมากๆนะคะ เวลาเราเปรียบเทียบความแตกต่างนะคะ ให้เราดูที่ใบค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ อันนี้นะคะ ใบนี้นะคะเป็นใบมหาบัวขาวนะคะ เห็นไหมเอ่ย ใบมหาบัวขาวเนี่ยจะเป็นป้านๆนะคะ ดาบๆแบบนี้ แล้วก็โดยธรรมชาติเนี่ยลักษณะเขาจะเป็นใบที่เห็นไหมคะ ตั้งตรง ยกเว้นกรณีที่ใบใหญ่มากๆ ใบใหญ่จริงๆ เขาก็จะหักครึ่งแบะออกนะคะ แต่ถ้าโดยปกติเนี่ยใบเขาจะแบบตั้งตรง ตั้งตรงขึ้นมาเนี่ยแบบนี้นะคะ อันนี้ใบมหาบัวขาวนะ ดูนะเพื่อนๆจะเป็นเรียบ ใบ ใบเขาจะแบนเรียบนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่มีรอนที่ใบนะคะ แล้วก็หลังใบเป็นอย่างนี้ เนื้อสัมผัสตรงนี้คือนุ่มค่ะ ไม่แหลมคมนะคะ เป็นมนไม่แหลมคม แล้วก็ก้านดอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้มหาบัวขาวนะคะ เพื่อนๆ ต้นนี้มีมหาบัวขาวอยู่ต้นเดียวที่อยู่ในกอเศรษฐีนางกวัก แต่แยกความแตกต่างได้ไม่ยากค่ะ นี่ใบมหาบัวขาวนะคะ ถึงแม้จะขาดนะคะ ไม่เป็นไรนะ คือขอบขอบใบเขาจะเรียบนะคะ แล้วก็ใบใหญ่แบบนี้ขอบใบเรียบนะคะ ไม่มีรอยริ้วหยัก คราวนี้มาดูกันว่า เอ่อ เศรษฐีนางกวักนะคะ แตกต่างกันยังไงนี่ นี่ใบเศรษฐีนางกวักนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม เนี่ยเป็นริ้วนะคะ เศรษฐีนางกวักเป็นใบเขาจะเป็นริ้วคลื่นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย เป็นทุกใบเลย นี่นะคะ เนี่ยเห็นไหม ใบเศรษฐีนางกวักนะคะ จะเป็นริ้วคลื่นนะคะ แบบนี้นะคะ นี่เป็นทุกใบไม่ว่าจะใบเล็กใบใหญ่เห็นไหมคะ ในขณะที่ใบมหาบัวขาวนี่เขาจะแบน แบนตั้งตรงแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ ใบเศรษฐีนางกวักก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นคลื่น ดอกก็คล้ายๆกันค่ะ ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะ นี่ อันนี้ดอกเศรษฐีนางกวักนะคะ ส่วนอันนี้ดอกมหาบัวขาว พอจะแยกออกไหมเอ่ย นี่ยุ่งปลูกอยู่ ปลูกอยู่ก็ใกล้ๆกันแต่คนละกระถางนะคะ แล้วก็นี่พามาดูว่า นี่เศรษฐีนางกวักนะคะ ต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่สวยมากๆเลยค่ะนะคะ ฤดูนี้นี่เศรษฐีนางกวักกับมหาบัวขาวที่บ้านเรานี่ออกดอกเยอะมากนะคะ ดูใบเศรษฐีนางกวักเป็นริ้วคลื่นแบบนี้นะคะ ถ้าเรามองไปเห็นใบเศรษฐีนางกวักเป็นริ้วคลื่นแบบนี้ก็คือเศรษฐีนางกวักนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยต้นนี้นะ ต้นนี้ยังไม่มีดอกนะ เศรษฐีนางกวักนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดู มหาบัวขาวเห็นไหมตระหง่านเลย เห็นไหมคะ ใบเขาแบนใหญ่นะคะ เป็นกาบใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งตรงขึ้นนะคะ ที่ใบนี่ไม่มี ไม่มีริ้วนะคะ แบนใหญ่ตั้งตรงขึ้น ดอกเป็นแบบนี้ อ่า สวยไหมคะ อันนี้บานตั้งแต่เมื่อวานนะ อันนี้เพิ่งบานเมื่อคืนนี้ นะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ ที่ ไลน์ แอท วาย ยู เอ็น จี เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ พามาดูมหาบัวขาวอีกช่อหนึ่ง จริงๆวันนี้มีบานหลายช่อเลย แต่ว่ามันอยู่ที่ต่างๆกันกลัวเพื่อนๆจะเบื่อเนาะ ถ้าเดินไปเดินมานะ อ่า นี่ อันนี้มหาบัวขาวนะคะ เพื่อนๆ นี่ใบเป็นแบบนี้นะคะ ใบแบบนี้นะคะ แบนๆ ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ ไม่มีริ้วนะคะ เป็นมหาบัวขาวนะคะ แบนๆใหญ่ๆนะคะ เป็นมหาบัวขาว ส่วนใบที่เป็นริ้วๆนะคะ คือเศรษฐีนางกวัก นี่ พามาดู นี่แบบนี้ แบบนี้เป็นเศรษฐีนางกวักนะคะ วันนี้ยุงลาไปก่อนค่ะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็โทรกันเข้ามานะคะ ที่ ไลน์ แอท วาย ยู เอ็น จี ค่ะ ใส่เครื่องหมาย แอทไซน์ ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ วาย ยู เอ็น จี ที่อ่านว่ายุ่งนั่นแหละค่ะนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ลากันจริงๆแล้วค่ะ สุขสันต์วันอาทิตย์นะคะ บ๊ายบายค่ะ